วันนี้ก็ช่วงสุดสัปดาห์ ที่ผ่านมานี่ก็ยังโต้เถียงกัน
ครับ
ประเด็นเรื่องของบาร์โค้ดกับ QR code คือเถียงไม่จบ
คุณ ผู้ชมอยู่ข้างไหนตกลงความลับเสียหรือยัง
คือเถียงยังไงก็ไม่จบนะครับ
<laughs> หรือยังลับอยู่
เพราะว่าเรื่องนี้นี่มันก็ แล้วแต่มุมมองเลยคือในส่วนของพรรคประชาชนเนี่ยคือพวกที่เห็นต่างเนี่ยเขาก็มองว่าถ้ามันตรวจสอบถึงที่สุดแล้วเนี่ยมันสามารถระบุ ตัวตนแล้วก็ระบุถึงพรรค ที่ไปลงกา
เลือกได้
ในช่วงการเลือกตั้งนะครับ
ครับ หรือเลือกเบอร์อะไรได้
แต่ถ้าฟังจากทางฝั่งของกกต.เขาเนี่ยเขาก็บอกว่ามันมีกระบวนการมันมีขั้นตอน จะไปถึงตรงนั้นได้เนี่ยมันไม่ใช่อยู่ๆมันไปได้ตรงนั้นแล้วกกต.เขาก็ชี้แจงแต่ตอนนี้มีการชี้แจงเนี่ย ฝ่ายสอบถามเนี่ยก็ต้องการให้ตอบชัดเจนเลยว่า yes หรือ no ใช่หรือไม่ใช่
เต้ไทยรัฐ เต้ไทยรัฐออนไลน์แล้วไงพี่ว่าไง
คือต้องการให้ชัดเจนไปตรงนั้นนะครับแต่ว่า
ไม่ใช่ชัดเจนคือตอบให้สั้น ว่ายังไงตกลงมันเข้าถึงไม่เข้าถึง
ที่สุดแล้วเนี่ย มันสามารถระบุ ในเรื่องของพรรค
ข้อมูลได้ไหมตัวตนได้ไหม
ข้อมูลตรงนั้นได้ไหมแต่ถ้าฟังกกต.ละเอียดเนี่ยครับกกต.ก็อธิบายว่ามันมีหลาย
ครับ
step กว่าจะไปถึงจุดนั้นได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือกกต.เนี่ยเขาก็จะมีข้อมูลสุดท้ายซึ่งตรงนี้มันก็ไม่ใช่ส่วนที่กกต.เขาจะมา เปิดเผยอะไรทั่วไปในมุมมองกกต.เขาก็มองว่า อันนี้มันก็ยังต้องถือว่าเป็นความลับอยู่ที่ไม่สามารถ
ครับ
ล่วงรู้ได้โดยประชาชนทั่วไปนะครับเขาเป็นขั้นตอนซึ่ง ฟังแล้วเนี่ยมันยังไงไม่จบครับเถียงกันอยู่นั่น แล้วก็ซีกที่ต้องการให้มีการนับคะแนนใหม่รวมถึงการเลือกตั้งใหม่ก็บอกว่าไอ้กติกาลักษณะนี้เนี่ย มันไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญมาตรา 85 ที่บอกว่าการเลือกตั้งนี้
ต้องเป็นความลับ
ต้องเป็นความลับ
ครับผมขอวิจารณ์วิธีการถามก่อนนะเต้ไทยรัฐเนี่ยใช้วิธีการถามที่สั้น ถามเหมือนเกมโชว์อะ ตอบ yes หรือ no
มันไม่ได้ไงมันไม่ได้
ไม่ต้อง อธิบายอย่าอธิบายอย่าอธิบายจะอธิบายอะไรไม่ได้คุณจะไปพูดอย่างนี้
มันไม่ได้ มันไม่ได้ไง
การถามแบบนี้เนี่ยไม่แฟร์ครับ คนเป็นนักข่าวต้องถามคำถามเปิดไม่ใช่ถามคำถามปิด แต่คำถามเปิดว่าคุณจะอธิบายอย่างไรกับเรื่องนี้เขาจะได้อธิบายมาจะได้แลกเปลี่ยนความคิดความเห็นกันนี่ไม่ใช่เกมโชว์และไม่ใช่การบังคับข่มขู่หรือจะทำหน้าที่เหมือนทนายความในศาลเงี้ยเหรอตอบมาว่ารู้หรือไม่รู้รู้หรือไม่รู้ให้ตอบแค่นั้นอะไรเงี้ย แนวนี้ไม่ใช่การถามที่เป็นมาตรฐานของการทำงานของสื่อมวลชน อันนี้ต้องขอเรียนตรงๆนะฮะ ผมไม่เห็นด้วยนะครับที่จะมานั่งตั้งคำถามกันแบบนี้มันเป็นไปเล่นเกมโชว์ไปเล่นไปว่าพิธากับชวนเลือกใครพิธากับอภิสิทธิ์เลือกใครนั่นน่ะไปถามคำถามแบบนั้นแล้วตอบแบบนั้นแล้วไม่มีคำอธิบายไง แล้วจะให้คนเข้าใจได้ยังไงว่าคุณเลือกไปเพราะอะไร คำถามต้องการคำอธิบายและอย่าไปไล่ผู้ที่ถูกสัมภาษณ์เนี่ยให้เหมือนกับว่าเป็นกลายเป็นผู้ต้องหาตอบมานะว่าวันนั้นอยู่ไม่อยู่ ตอบมาแค่ว่าอยู่ไม่อยู่ คือจะอธิบายว่าคือตอนนั้นผมเองก็ป่วยนะครับแล้วผมก็ไปอยู่ในห้องพักรักษาอย่างเงี้ยไม่ได้ให้ตอบมาอยู่ไม่อยู่ปรากฏตัวหรือเปล่าอะไรเงี้ย คุณจะให้เขาตอบยังไงอ่ะคุณจะบีบคั้นเขาขนาดนั้นคุณเป็นใครกันแน่คุณต้องการอะไรกันแน่ คุณต้องการคำตอบแบบไหนแบบตามใจคุณอย่างนั้นเหรอ หรือคุณจะไปเล่นอะไรต่อหลังจากที่เขาตอบมา หรือจะไล่เขาให้จนแต้มจนตรอกเขาจะได้เป็นผู้แพ้ แล้วคุณเป็นผู้ชนะงั้นเหรอ ไม่แฟร์ครับ
เถียงกันไม่จบประเด็นนี้นะยังไงก็เถียงกันไม่จบเพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็เหมือนกับมีธงเนี่ยนะ มันก็ไอ้ฝั่งที่บอกว่าเฮ้ยมันไม่เป็นความลับเพราะถึงที่สุดแล้วเนี่ยมันสามารถตรวจสอบได้ซึ่งใช่นะครับถึงที่สุดเนี่ยมันตรวจสอบได้ แต่ว่าขั้นตอนกว่าจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยโอ้โห
ใช่ โอเคมันก็ยากมันก็หลากหลาย
มันไม่ใช่
โอเค
มันไม่ใช่เรื่องง่าย
ผมถามสองขั้นนะขั้นกว่าจะถึงตรงนั้นเนี่ยมันง่ายหรือยากโอ้ยสแกนมาได้เลยคุณก็ลองไปหาสแกนของตัวคุณเองสักคนหนึ่งอะ คุณอยากรู้ตัวคุณของคุณลงอะไร แล้วจะต้องการเราทำหลักฐานให้ดูก็มีคนท้าว่าคุณจะไปหาการสแกนได้ไหมไปหาบัตรอันนั้นเจอไหมจะหาต้นขั้วมันอาจจะอยู่ด้วยกันหรือจะอยู่แยกกันแล้วแต่ มันไม่ใช่ง่ายแล้วคุณจะทำอย่างนั้นถูกไหม
อืม
แล้วคุณต้องมีอิทธิพลใช่ไหมคุณต้องรู้จักกกต.คุณต้องรู้จักสถานที่เก็บคุณต้องรู้จักเจ้าของโกดังใช่ไหมมันง่ายหรือยากคำตอบคือมันยากคำถามที่สองที่ต้องถามคือแล้วคุณจะทำอันนั้นไปเพื่ออะไร
อืม
คุณอยากรู้ผมอยากถามคุณอยากรู้ถึงข้อมูลของใคร คุณเป็นผู้สมัครสส ไม่พอใจที่บรรดาหัวคะแนนไม่ทำหน้าที่คุณอยากจะรู้ว่าในเขตของคุณมีใครหักหลังคุณบ้างคุณก็ต้องสร้างโครงสร้างเลยว่าตกลงมันไม่เลือกฉันมีใครบ้างไม่เลือกฉันก็ไปสแกนไปหาพื้นที่วิธีการเข้าไปเจาะหาโกดังสแกนบัตรทุกใบสแกนทั้งหมดให้เห็นว่าของฉันอยู่ตรงไหนบ้าง แล้วพอได้มาแล้วทำไงต่อครับเอาไปทำอะไรครับยิงหัวมันให้หมดทุกคนที่มันไม่เลือกฉันอย่างนั้นเหรอ
อืม
มันไม่ต้องทำกันอย่างนั้นมั้งมีสสคนไหนที่ทำแบบนั้นหรือมีแนวคิดแบบนั้นหรือสสของพรรคประชาชนอยากทำแบบนั้นไหม อันนี้ก็อยากถามนะ ที่บอกว่าโต้กันอยู่อย่างเงี้ย สุดท้ายมันได้อะไรถ้าหากว่าคุณจะไปทำกระบวนการขนาดนั้นได้ มันไม่มีหรอกครับไม่มีนักการเมืองคนไหนหรอกครับที่เมื่อแพ้แล้วอยากรู้ว่ามีใครบ้างกาไม่กา มันจะเร่งยิงหัวมันก็ไปยิงหัวไอ้หัวคะแนนว่ามึงทำไม่เข้าเป้าก็จบ ก็แค่นั้นเองใช่ไหม
ประเด็นนี้ก็ทั้งหมดก็คือแพ้การเลือกตั้ง แล้วก็เห็นว่าเรื่องนี้มันเป็นประเด็นที่สามารถ ชี้ให้เห็นว่ามันขัดรัฐธรรมนูญนะครับ แล้วเรื่องหนึ่งที่คนทั่วไปอาจไม่รู้นะ ภรรยาคุณเต้เนี่ยเขาลงสสกทมนะ
พรรคอะไร
พรรคประชาชน
อ้าวเหรอ อ้าวแต่คุณเต้เขาอยู่พรรคไทยก้าวใหม่
อันนี้คนทั่วไป
บัญชีรายชื่อประมาณอันดั
อ๋อ no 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 no
บ
ที่มันมีสองเต้นะ
เอาคนละเต้เอาโทษทีเอาไปเอาไป
เต้ที่เมื่อกี้พูดถึงอ่ะที่เมื่อกี้เป็นคนที่ถามตอนถามเนี่ยนะเต้นี่เขาอยู่สำนักข่าวแถวถนนวิภาวดี
อ๋อโทษทีไทยรัฐ
เขาเป็นผู้สื่อข่าวที่ถามเรื่องนี้ แล้ว
อ๋อภรรยา
ก็ฟังว่าภรรยาเนี่ยลงสมัครสส
พรรคประชาชน
พรรคประชาชนกทม ก็ยกนะครับอันนี้คนทั่วไปอาจไม่รู้แต่ว่าผมก็ได้ยินมาว่าอย่างนั้นก็น่าจะยืนยันแหละแต่ว่าประเด็นนี้มันเป็นประเด็นที่ฮอตในโลกออนไลน์เพราะต้องการให้ตอบอย่างที่คุณบุญยอดบอกว่า
อ๋อ อืม
ถึงที่สุดแล้วเนี่ยมันตรวจสอบได้ใช่หรือไม่ใช่ต้องการให้ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่คำตอบเนี่ยมันคือใช่นะครับมันสามารถตรวจสอบได้แต่ว่าขั้นตอนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่มันจะไปได้ข้อยุติ ในลักษณะอย่างนั้นแล้วก็กกต.เขาก็อ้างชี้แจงนะครับบาร์โค้ดมี QR code มีเหตุผลก็คือเพื่อป้องกันในเรื่องของการทุจริตที่มันจะ มีอย่างเนี้ยมันมีข่าวที่
ผมจำเป็นเรื่องได้ไหม ธนาคารน่ะบอกว่าโอ้เก่งมากเลยรักษา security ได้ดีมาก
ใช่ใช่ใช่
ตกลง
ประเด็นธนาคารก็
มีคนปล้นได้ไหมตอบสิ yes หรือ no ตกลงถ้าจะเข้าไปปล้นได้ไหม ตอบสิรู้จักกับผู้จัดการด้วยรู้จักกับมีโค้ดมีเปิดประตูเข้าไปได้ผมไปปล้นธนาคารได้ไหมตอบ yes หรือ no
เพราะว่าประเด็นนี้นี่มันก็จะป้องกัน
ให้ตอบยังไงฮะให้ตอบยังไงครับถ้าคุณเป็นผู้จัดการธนาคารคุณจะตอบยังไง ตกลงมันปล้นได้หรือไม่ได้ คุณจะให้เขาตอบยังไงอ่ะ เขาต้องการรักษาความมั่นคงของเขาอ่ะ แล้วคุณจะให้เขาตอบยังไง
มันมีตอนเลือกตั้งเนี่ยมันมีเคสที่พะเยาเนี่ยผมก็ติดตามข่าวแต่ว่า ไม่เจอคุณบุญยอดท่านผู้ชม คือที่เขาบอกว่ามันมีบัตรผีเนี่ยเจ้าหน้าที่ของหน่วยไปลงนะครับ
7 ใบกับ7 ใบ
แล้วตก ลงบัตรที่ลงไปเนี่ยมันเป็นบัตรของที่ไหน มีไหมมีอธิบายไหม
โอเค คำตอบที่หนึ่งก็คือบัตรในกลุ่มนั้นเอง
ไม่มีอธิบายนี้ไหม
ไม่มีคำอธิบายไม่ได้บอกว่า7ใบแต่ว่าบอกว่ากาส่วนใหญ่คือให้กับพรรคประชาชนทั้ง
มันก็ต้องเอาบัตรจากหน่วยเลือกตั้งนั้นใช่ไหม
14ใบ มันจะอันนี้ไม่มีคำตอบไงว่า หน่วยไอ้7ใบนั้นน่ะ เอาง่ายๆก็คือฉีกจากต้นขั้วของตัวเอง ที่อยู่ในมือของกรรมการคนนั้นอยู่แล้วแต่เขาปฏิเสธนะแต่โอเคสุดท้ายมาเขาปฏิเสธนะ
ใช่มันน่าจะแถลงนะว่าตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นยังไง
ใบ สามารถที่จะบอกได้ไหมว่ามันอยู่ในต้นขั้วไหนใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ
เพราะว่ากรณีของพะเยาเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่แบบที่ว่าบัตรผีอะเนาะ
ครับ
แล้วก็ไปลงแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็
จับได้ก่อน
สามารถได้แต่ว่าบาร์โค้ดกับ QR code เนี่ย หลักๆเลยก็คือป้องกันการทุจริตเพราะฉะนั้น สิ่งที่หลายคนออกมาพูดรวมถึงคุณพีรพันธ์นะที่บอกว่ามันอะไรนะเวียนเทียนมันเป็นบัตรผีมันเป็นบัตร อะไรที่มันเป็นยุคสมัยปี 2500 นะครับที่มีการ ทุจริตมโหฬารอะไรเนี่ยมันไม่ได้เป็นอะไรอย่างนั้นเลยแล้วจนวันนี้นะครับ มันไม่ได้มีหลักฐาน ที่ สื่อสารหรือว่า ให้เห็นได้ชัดเจนว่าเนี่ยมันมีการทุจริตแม้กระทั่ง บัตรเลือกตั้งที่เขต1จังหวัดชลบุรีนะครับ ที่พูดกันไปจนเลยเถิดเนี่ยจนวันนี้มันไม่ได้เป็นอะไรอย่างนั้นอย่างที่มีความพยายามที่จะสื่อสารอย่างผิดๆในโลกออนไลน์นะครับแล้วประเด็นนี้นี่ วันนี้ก็ถือว่าน่าจะคลี่คลายนะครับหลังจากที่คุณเต้อันนี้อีกเต้หนึ่งนะ เต้มงคลกิจ
ครับ
คุณเต้มงคลกิจเนี่ยเขาก็อยู่พรรคทางเลือกใหม่
ว่าไงครับ
และเขาก็จะวันนี้ก็ชี้แจงว่าเนี่ยกำลังจะไปร้องกับผู้ตรวจการแผ่นดิน
ครับ
ซึ่งหน้าที่ของผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับก็คือถ้ามีกฎหมาย ที่เห็นว่ากฎหมายนั้นข้อบัญญัติในกฎหมายนั้นขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญนะครับอันนี้ก็คือประเด็นรัฐธรรมนูญมาตรา 85 ที่ว่าการเลือกตั้งเนี่ยจะต้องเป็นความลับ คุณเต้เขาก็ยืนว่า ไอ้ กติกาลักษณะนี้เนี่ยครับมันทำให้การเลือกตั้งไม่เป็นความลับก็เลยจะไปยื่นในส่วนของ
ครับ
ผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับก็ต้องรอว่าผู้ตรวจการแผ่นดินรับคำร้องแล้วเนี่ยพิจารณาอย่างไรนะครับก็คงจะต้องเรียกกกต.มาฟังมาชี้แจง
ครับอืมครับ
คุณเต้ก็คงต้องไปชี้แจงน้ำหนักของฝ่ายใด มากกว่านะครับถ้าเห็นว่ามันไม่มีน้ำหนักผู้ตรวจการก็คงไม่ส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญ แต่ถ้าผู้ตรวจการเลือกส่งไปที่ศาลรัฐธรรมนูญนะครับ แล้วศาลรัฐธรรมนูญเคาะว่า ข้อบัญญัติที่ออกมาในเรื่องของบาร์โค้ดกับ QR code นะครับขัดรัฐธรรมนูญเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอีกสถานการณ์หนึ่งที่มันอาจจะ พลิกเปลี่ยนเลยนะครับแต่ว่าคงต้องรอดูว่าผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ย จะมองประเด็นนี้อย่างไรนะครับไม่ใช่รับมาแล้วส่งไปเลยนะครับมันก็จะต่างจากกรณีของ
ครับ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสว1 ใน 10ที่เห็นว่านักการเมืองมีลักษณะเข้าข่ายละเมิดจริยธรรมร้ายแรงหรือว่าในส่วนของมีความซื่อสัตย์ไม่สุจริตถ้าส่งประธานสภาหรือสวนะครับ
สภาครับ
ไม่มีทางเลือกครับต้องส่งต่อไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยแต่กรณีของผู้ตรวจการเนี่ยก็คล้ายๆกับกกต.หรือปปช.นะครับจะส่งเรื่องต่อเนี่ยก็จะต้อง มีการไต่สวนก่อนเช่นเดียวกับสถานการณ์ของปปช.ตอนนี้ที่ในเรื่องของ 44 อดีตสสพรรคก้าวไกลนะครับที่ทางปปช.เนี่ยยังไม่ได้เคาะเพราะปปช.เขาก็ต้อง ดูในส่วนของน้ำหนักนะครับ คำร้องที่มีมาประกอบกับคำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญในเรื่องของการยุบพรรคก้าวไกลแล้วก็ข้อแก้ตัวข้อชี้แจงในส่วนของ อดีตสส44 คนตอนนี้ปปช.ยังไม่เคาะก็ใกล้จะเคาะ
ครับอืม
อันนี้ก็จบนะครับในส่วนของบาร์โค้ดกับ
ครับ
QR code
ครับ
จบไหม
ก็ต้องรอแหละอย่างที่ว่าเพราะวันนี้มันก็สู้กันในโซเชียลเนี่ยก็สาดกันไปสาดกันมาถูกไหมว่าบางคนก็มองว่า
ใช่ใช่ ไม่จบไม่จบ
รับหรือไม่รับอาจจะว่าไป